อ่ะ ข้อมูลทั้งคู่ครับสามสิบกับยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบสองกับหนึ่งร้อยหกสิบครับชนอย่างเดียวครับ
วันนี้ถือว่าอันดับหนึ่งในเรื่องของ ฝีมือมาเจอกับอันดับหนึ่งในเรื่องของการบุกตะลุยมวยไฟเตอร์ครับแองเจล่าชางดูครับ เดินเบียดเข้าหาเลยครับในขณะที่เมรีนี่ก็อาศัยจังหวะฝีมือ หวดล่างไปครับ มีอมยิ้มเล็กๆครับแองเจล่าชาง มาดูครับว่าวันนี้ใครจะสยบใคร
อุ้ยโดนดักครับแม่หมัดขวาเมรีครับอีกอย่างที่ต้องคอยระวังคือศอกครับเมรีนี่ศอกคมครับ อ่าดักดีครับนี่ครับโอ้กระทุ้งเข่า
โอ้โห เข่าสู้เลยครับแองเจล่าชาง
โอ้เมรีก็เข่าสวนทันทีครับ โอ้หน้าตาจริงจังมากครับเมรีปกตินี่ต่อยไปยิ้มไปครับ
วันนี้ก็รู้เลยครับเจอกับแองเจล่าชางนี่ไม่ใช่โจทย์ง่ายไม่ใช่งานง่าย
โอ้ปักศอกครับ
แหมมียิ้มเล็กๆครับ ถีบไว้ เกาะในป้ายหน้า
หัก อืม
ก็ไม่ได้ตีแองเจล่าชางง่ายๆนะครับโอ้ต่อยลำตัวดีครับชาง
โอ้หมัดดักดีครับเมรีวงในแหมถีบยันเอาไว้ครับ โอ้ขวาโต้กับแข้งครับ
ในช่วงนั้นนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับแองเจล่าชางเพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแกร่งนี่การันตีเลยครับ ยิงยับซ้ายสกัดไว้
อืมดูเหมือนเมรีจะบล็อกอาวุธของแองเจล่าชางได้ ค่อนข้างดีเลยครับนี่ครับแล้วก็ทำด้วยครับเดินหน้าทำครับ โอ้ดักจังหวะครับแองเจล่าชางยังดูติดติดขัดขัดครับดูครับเตะติดบล็อกอีก
โอ้โหต้องระวังให้ดีเลยครับศอกของเมรีครับ
โอ้แล้วก้าวแล้วเสียบนี่ก็แม่ทำได้ดีครับ เป็นฝ่ายเดินบ้างครับเมรี
โอ้กระถีเป็นยับเลยครับเมรีทำลายจังหวะของชาง
โอ้หลุดอีกครับแองเจล่าชางโดนป้ายหน้า
ยังแต่งตัวไม่ถนัดครับ
<laughs> ก็ยังว่าครับแต่งตัวช้าไปนี่ก็ไม่มีโอกาสแล้วครับ กรรมการก็ แยกทันทีครับ อืมจะปักศอกไม่โดนครับ
โอ้หมัดขวาดีครับชาง
อ้าวหลุดโอ้โดนขวาสวนครับโอ้แข้งซ้ายครับ จะกวาด
แล้ว
เมรีก็ดักเน้นๆครับ
อืมเริ่มออกเยอะเลยครับยกนี้ครับเมรีครับป้ายหน้าตีไหมโอ้โหแต่ชางนี่ชิงตีก่อนเลยครับ
ยกไปก่อน
ไม่ต้องแต่งตัวนานครับ
<laughs> ยกไปก่อนครับช้างโดนไม่โดนไม่รู้ครับ
โอ้ขยันจริงๆ
อาศัยลูกขยันครับ
โอ้แล้วลูกถีบนี่เมรีทำได้ดีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ
โอ้ยศอก โอ้ยน่าเสียวไส้ครับ ช้างนี่ต้องระวังให้ดีครับ แหกโค้งมาได้ง่ายๆครับ โอ้ยกนี้ขยันขึ้นครับโอ้เริ่มเข้าแล้วครับอาวุธของแองเจล่าชาง
มีหมัดซ้ายมาแล้วครับอืมคลุกกันไปคลุกกันมา ขยันออกหมัดจริงๆครับแองเจล่าชาง เน้นปริมาณเลยครับแหมโดนไม่โดนไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
โอ้เมรีเริ่มจะหายใจแรงขึ้นครับ
เจอพลังการบุกตะลุยไม่หยุดของชางเลยครับแข้งขวาดี สังเกตลูกถีบของเมรีนะครับ
ที่แบบจิกๆครับ อ่าทำได้ดีครับ มันทำลายจังหวะแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีอาการจุกได้ครับ
และเป็นการป้องกันตัวไปด้วยโอ้เล่นงานลำตัวครับชาง
โอ้โห แกมาเป็นพายุเลยครับหมัดแกนี่มาทีสามสี่หมัดครับ
แหมก็อย่าหลุดจะหลวมบ่อยครับเมรี ผ่านไปแล้วครึ่งยกครับลำตัวสวยหนึ่งสอง เมรีก็โต้ทันทีอ้าวโดนฮุกซ้ายครับแหม
อ้าวโดนสวนเหมือนกันครับโอ้โหศอก
โอ้จังหวะการบุกนี่ต้องระวังตัวนะครับการป้องกันตัวค่อนข้างหลวมสำหรับแองเจล่าชาง เมรีก็อาศัยครับหมัดแย็บซ้ายครับ แย่ทำทางไปเรื่อยๆ
โอ้ย โดนอีกแล้วครับ โอ้ช้างหลวมจริงๆครับ ต้องเน้นกว่านี้หน่อยครับ เมรีเหมือนจะเห็นอาวุธของแองเจล่าหมดแล้วครับ ดูครับตั้งศอกสวนดูครับมีหมัดตามทีบ เข่าอีก
โอ้โหมาเป็นเพลงเมดเล่เลยครับชุดนี้แองเจล่าชางนี่ก็เน้นหมัดเลยครับแข้งขวา
โอ้โดนซ้ายของเมรีเข้าไปครับ หนึ่งสอง โอ้หมัดช้างนี่คล่อมแทบหมดเลยครับ
โอ้โห ดูแลเมรีนิ่งกว่าเยอะครับ
โอ้ยตีอีก
ป้ายหน้าตี
โอ้ยช้างต้องพลิกสถานการณ์ด่วนๆครับ
โอ้แต่ว่าแกเดินลุกไล่นี่ไม่หยุดจริงๆครับ
อ้าว ใส่ถ่านมากี่ก้อนครับแองเจลาช้างครับ
โอ้โหหน้าตาไม่ค่อยดีแล้วครับเมรีครับเอาชุดนี้โดนเข้าไปครับหมัดครับมีจระเข้ฟาดหางนะครับหางสั้นไปนิดนึง
อ้าวอ้าวอ้าว อ่ะถีบยันไว้ครับเมรี อ้าวโดนครับโอ้มีอาการเลยครับเมรี
โอ้โห
เอาแล้วครับแองเจล่าช้างได้ทีแล้วครับ
โอ้ออกอาวุธไม่รู้จักเหนื่อยจริงๆครับแองเจล่าชาง
ยังกดรีโมทนะครับ
เมรีอาจจะต้องเน้นหน่อยเลยครับ ออกเยอะไม่โดนแล้วมันเปลืองแรง เจอแข้งขวาชาง ต้องหมุนออกมาหาเหลี่ยมหามุมนิดนึงครับแข้งขวาดี ยับซ้ายกระแทก โอ้ถึงตัวแล้วครับแองเจล่าชางครับเน้นลำตัวขึ้นใบหน้าเน้นลำตัว
โอ้เมรีนิ่งแล้วครับ โอ้ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
โอ้โห หมัดของแองเจล่าชางนี่ก็มาเรื่อยๆครับ
โอ้โห คนหนึ่งนี่ยังคึกอยู่เลยครับอีกคนหนึ่งนี่ดูโรยๆลงไปครับ
แข่งซ้ายไปอีกเกี่ยวมาโอ้โหเล่นงานลำตัวนี่แหละครับโดนเยอะแล้วก็มันมีผลแล้วครับ
ไม่หนักไม่แรงก็จริงแต่โดนเรื่อยๆมันสะสมครับ
อุ้ยโดนเตะกระเด้งกระดอนไปมาอีกแล้ว
หมดหรือเปล่าครับเมรี
อืมต้องจูนต้องบิ้วตัวเองหน่อยครับเมรี
โอ้ขณะที่แองเจล่าช้างยังคึกอยู่เลยครับ
หาช่องตลอด เดินเบียดเดินตัดมุมเข้าไปครับแข้งซ้ายนำติดบังครับซ้ายอีกทีหนึ่ง เหมือนจะนิ่งไปนะครับเมรีครับ โดนแข้งขวาอีกแล้ว
โอ้ย ได้หมัดคืนมาทีครับเมรี โอ้ต้องมีอะไรมากกว่านี้หน่อยครับ โอ้แองเจล่าช้างนี่โดนก็เด้งกลับมาเป็นตุ๊กตาล้มลุกเลยครับ เด้งดึงเด้งดึงครับดูครับ โอ้โห
เดินเบียดติดนี่มีผลแล้วครับทำให้เมรีนี่ยุบครับ อาวุธออกเยอะโดนมั่งไม่โดนมั่งมันสะสมไปเรื่อยๆ
โอ้วนรอบเวทีน็อกรอบแล้วครับเมรี ยกนี้โอ้โดนแข้งซ้ายไปอีกครับ โอ้เป่าปากเลยครับ โอ้ แต่แองเจล่าชางนี่ต้องยอมรับจริงๆครับว่าโอ้พลังงานนี่ล้นเหลือจริงๆครับ
นี่แหละครับตัวอย่างของการซ้อมดีซ้อมถึงเลยครับ เรี่ยวแรงพลังมันจะมหาศาล
แม่อาวุธดีพรสวรรค์ดีฝีมือดีแต่ถ้าไม่มีแรงนี่ก็จบกันนะครับ
โอ้เหมือนว่าจะเริ่ม ยกขาไม่ขึ้นอาเตะมาทีนึงครับ
โอ้โหได้ทีครับแล้วก็เป็นสาวหมวยอเมริกันครับแองเจล่าชางครับอาศัยความขยันครับบทเอาชนะเมรีพยัคฆ์สมุยยิมไปได้ครับเนี่ยถือว่ามาแซงปลายครับ